ถ้าผมบอกว่านี่คือกล้องถ่ายรูปจริงๆ คุณจะเชื่อไหม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ เพราะว่านี่คือกล้อง Sony คิว เอ็กซ์ วัน ขนาดเล็กกว่าฝ่ามือผมอีก ถ้าหากใครไปถามเด็กยุคนี้ เขาก็จะย้อนถามกลับมาครับว่า พี่มันออกมาทำไมอะ กล้องตัวนี้ครับเป็นกล้องตัวคูณขนาดเซ็นเซอร์ ความละเอียด ยี่สิบ เมกะพิกเซล มันสามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์ใส่เลนส์ Sony ปกติได้เลย ทีนี้เวลาจะถ่ายรูปถ่ายยังไง จริงๆ เราสามารถกดเปิดกล้องนะครับ แล้วก็สามารถกดถ่ายได้เลยมีปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้ แต่ว่าถ้าหากคุณอยากใช้งานเต็มฟังก์ชันของมันเนี่ย คุณจะต้องเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือ ซึ่งมีโลโก้ เอ็น เอฟ ซี ตรงนี้ จริงๆ แล้วเราสามารถเปิด เอ็น เอฟ ซี แล้วก็สแกนปุ๊บ Connect ได้เลย โดยตัวกล้องเองครับออกแบบมาให้เราใช้งานแบบนี้ฮะ ก็คือการเอาโทรศัพท์มือถือเสียบเข้าไปด้านหลังแบบนี้ คำถามคือออกมาทำไมย้อนกลับไปในยุคที่มันออกประมาณสักช่วงปี สองพันสิบสี่ ครับ กล้องโทรศัพท์มือถือยังไม่โหดเท่ากับสมัยนี้เนาะ เพราะฉะนั้นครับเขาเลยคิดว่าโอเค มันคงจะดีถ้าหากเราเอาเซ็นเซอร์กล้อง ใส่กับเลนส์กล้อง แล้วก็เอามาถ่ายรูปส่งรูปเข้ากล้องโดยตรง คือด้วยความที่ผมเป็นช่างกล้องเนาะก็ไม่พลาดที่จะเอาเจ้า คิว เอ็กซ์ วัน เนี่ยมาใส่กับ Super Tele ของตัวเอง คุณดู อ่ะถ้าสมมุติเอาโทรศัพท์ออกนะ คุณก็คงไม่เชื่อหรอกว่านี่คือกล้องถ่ายรูป แต่ถ้าคุยกันตามตรงแล้วนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกการถ่ายรูปที่ย้อนกลับไปในสมัยนั้น ก็คงไม่มีใครคิดว่าโทรศัพท์มือถือจะเข้ามาเปลี่ยนโลกได้ขนาดนี้